กรรมบันดาลตอน นายเพ็งปากแหว่ง เรื่องของกรรมคนไทยเราได้ยินได้ฟังคนแก่คนเฒ่าเล่าเรื่องทำนองนี้แต่ไหนแต่ไรมาบอกสอนลูกสอนหลานให้รู้ว่าบาปกรรมนั้นมีจริง ตัวผมเองก็เคยได้ยินเรื่องทำนองนี้มาตั้งแต่เป็นเด็กได้ยินจนชินชาแต่ว่าก็ไม่เคยนึกสนใจ ออกจะเห็นว่าเป็นเรื่องเหลวไหลจนกระทั่งได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเป็นกรณีตัวอย่าง และมันก็เกี่ยวโยงไปถึงเรื่องของกรรมอย่างเห็นได้ชัดจนไม่อาจปฏิเสธได้สุดท้ายจึงยอมปลงใจเชื่ออย่างสนิทใจ นับย้อนหลังไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สมัยที่ผมยังเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษานั้นใกล้ๆกับบ้านของผมมีครอบครัวหนึ่งสามีเป็นคนชอบไปหาปลาเป็นอาจินอาหารอย่างอื่นเช่นหมูเป็ดไก่วัวควายไม่สนใจใยดีเท่าไหร่นัก เรียกว่าอาหารเมื่อใดขาดปลาแล้วเหมือนกับจะกินข้าวไม่อร่อยไว้อย่างนั้นแหละ ทุกวันนายเพ็งจะออกจากบ้านไปสู่หนองคลองบึงเป็นประจำพร้อมทั้งคันเบ็ดที่ใช้ไม้ไผ่ทำยาวประมาณ ห้าถึงหก เมตรและเหยื่อที่นายเพ็งนำไปใช้ในการล่อปลานั่นก็คือเขียด ดังนั้นทุกๆเช้าตรู่นายเพ็งจะต้องออกจับเขียดที่มันอาศัยอยู่ตามซอกหลืบไม้ใกล้บันไดขึ้นลงของบ้านที่มีโอ่งน้ำสำหรับล้างเท้า หากจับได้ก็ใส่ข้องที่มีฝาปิดเมื่อได้ตามความต้องการก็รอเวลาใกล้ค่ำเขาจะแบกคันเบ็ดพร้อมทั้งข้องใส่ปลาและข้องเขียดที่เป็นเหยื่อมุ่งหน้าเดินไปสุดคลองบึง พูดถึงบึงแล้วจะมีผักตบแหนจอกขึ้นอยู่เต็มบึงอย่างหนาแน่นเขาก็จะมีดเฉาะให้เป็นร่องน้ำสำหรับให้ปลาในบึงออกมาหาอาหารเป็นวงกลมกว้างประมาณหนึ่งเมตรเขาจะทำที่สำหรับยืนล่อเบ็ดอยู่ตรงกลางวงกลมนั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มจับเขียดในข้องมาเกี่ยวกับเบ็ดโดยจะเกี่ยวเบ็ดบริเวณหลังของเขียดเคราะห์ร้ายตัวนั้นซึ่งมันยังไม่ตายมันก็จะดิ้นไปดิ้นมาปลาในบึงได้ยินเสียงเหยื่อเต้นอยู่บนผิวน้ำไม่นานปลาก็จะแหวกว่ายมาตามแรงกระเพื่อม ครั้นเมื่อมันเห็นตัวเขียดที่เป็นเหยื่ออันโอชะของมันปลาก็จะใช้ปากคุบเหยื่อนั้นนายเพ็งก็จะใช้แขนทั้งสองข้างกระตุกตวัดคันเบ็ด ซึ่งปลากำลังฮุบเหยื่ออย่างแรงปลาก็จะติดเบ็ดและแกก็จะปลดปลาออกจากเบ็ดจับใส่ข้อง ปลาตัวใดฮุบเหยื่อเพียงนิดเดียวปากปลาก็จะขาดหลุดจากเบ็ดว่ายน้ำหนีไปนายเพ็งก็เลยไม่ได้ปลาเขาปฏิบัติเช่นนี้มานานแสนนานเป็นประจำเพราะสมัยก่อนโน้นในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆซึ่งผิดกับปัจจุบันนี้คำกล่าวนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นว่าในน้ำมีแต่สารเคมีเข้าในน้ำมีแต่ดอกเบี้ย เมื่อปลาตัวที่ฮุบเหยื่อแล้วไม่ติดเบ็ดปากของมันก็จะขาดวิ่นแหว่งด้วยแรงกระตุกคันเบ็ดจากนายเพ็งสร้างความเจ็บปวดให้แก่ปลาที่ไม่ติดเบ็ดกี่ร้อยกี่พันตัวไม่อาจทราบได้ปลาบางตัวก็ตั้งท้องมีไข่เต็มท้อง บางตัวมันผายผอมเพราะกินเหยื่อไม่ได้หลายวันอกุศลกรรมทั้งหลายที่สะสมมาเป็นเวลาหลายปีผลกรรมอันนี้ไม่อาจสูญหายไปไหนได้ ยังคงติดตัวผู้ที่ก่อกรรมอยู่ร่ำไป อยู่มาวันหนึ่งพอนายเพ็งตื่นขึ้นมาล้างหน้าตอนเช้าใช้มือลูบคลำที่ใบหน้าตัวเองพบตุ่มสิวอยู่ใกล้ๆริมฝีปากเขาก็ใช้มือลูบคลำเสมอๆด้วยความรำคาญจึงใช้มือทั้งสองข้างรีดเอาหัวสิวนั้นออก ตอนนั้นสิวเพิ่งจะเริ่มเป็นใหม่ๆก็เลยยังไม่มีหัวสิวออกมานายเพ็งทำเช่นนี้บ่อยครั้งเกิดอาการอักเสบบวมแดงขึ้นมาหลายวันเข้าก็เลยเกิดเป็นแผลที่บริเวณใกล้ริมฝีปาก ใส่ยาอะไรก็ไม่หายจึงเขียนจดหมายส่งข่าวไปถึงลูกชายที่เป็นทหารเรืออยู่สัตหีบให้ขึ้นมารับพ่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชในกรุงเทพ เพราะโรงพยาบาลตามหัวเมือง ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีเหมือนกรุงเทพ ฝ่ายลูกชายที่เป็นทหารเรือเมื่อได้รับจดหมายจากพ่อจึงมุ่งหน้าไปหาพ่อที่บ้านเกิดเพื่อพาพ่อเข้าไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช ทั้งนี้โดยใช้สิทธิ์ของลูกเบิกเป็นค่ารักษาพยาบาลเป็นการประหยัดรายจ่ายทางหนึ่ง เมื่อแพทย์พิจารณาดูอาการของแผลที่เป็นใกล้ริมฝีปากของนายเพ็งเห็นว่าเป็นแผลเน่ามานานจึงใช้เครื่องมือในการผ่าตัดเอาเนื้อเน่าออก แล้วตัดเอาเนื้อบริเวณสะโพกของนายเพ็งมาปิดแทนเนื้อเน่าที่ตัดออกไป อยู่ต่อมาอีกหลายเดือนแผลนั้นก็ยังไม่หายจะใส่ยาบำบัดอย่างไรก็ไม่อาจหายได้ หมอจึงใช้เครื่องมือทางการแพทย์ตัดกระดูกขากรรไกรส่วนล่างของปากออกทิ้งไป อาการป่วยของนายเพ็งก็ยังไม่ทุเลาเบาบางลงได้ญาติญาติจึงนำกลับไปอยู่บ้าน แผลนั้นยิ่งนานวันก็ยิ่งเน่าแผ่ขยายวงกว้างออกไปต้องนอนรักษาตัวอยู่ในมุ้งที่กางตลอดทั้งวันทั้งคืนเพราะแมลงวันชอบมาจับเกาะ จะกินอาหารแต่ละครั้งญาติต้องต้มข้าวให้เหลวใช้ช้อนตักป้อนใส่ปากวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าแผลก็ไม่หายเนื่องจากอกุศลกรรมที่เขาสร้างไว้กับปลา ที่ใช้เบ็ดล่อตวัดปลาที่มาฮุบเหยื่อจนปากของปลาขาดแหว่งวิ่นไปหลายร้อยหลายพันตัวนั่นเอง ในว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยจากโรคเวรโรคกรรมนั้นยากที่จะมีหนทางใดเยียวยารักษา และร้อยทั้งร้อยเมื่อบำบัดรักษาแล้วมักไม่ค่อยหาย ทั้งนี้เพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่อโหสิกรรมให้นั่นเอง ดังนั้นนายเพ็งจึงมีชีวิตอยู่ต่อมาได้อีกไม่นาน ด้วยทนความเจ็บปวดจากบาดแผลไม่ไหวจึงจบสิ้นชีวิตลงในเวลาต่อมานี่แหละผู้ใดทำกรรมอันใดไว้ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างแน่นอนไม่ต้องร้อยถึงชาติหน้าหรอก ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับผลกรรมที่ตนเองกระทำไว้นั่นก็เพราะกรรมยังมาไม่ถึงหรือใครว่าไม่จริง เรื่องที่ผมได้เล่าจบไปแล้วนั้นท่านจะเชื่อก็ดีหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ความจริงคือสิ่งที่ผมได้รับรู้และเห็นมากับตาผมจึงเชื่อเหลือเกินว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายเพ็งนั้นมันต้องมีเรื่องของวิบากกรรมเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไม่ต้องสงสัยและก็หวังว่าเรื่องที่ผมเล่าจบไปคงจะเป็นอุทาหรณ์ทั้งสอนและเตือนใจให้คุณผู้ฟังได้ตระหนักถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษ ตั้งสติสักนิดก่อนคิดจะทำอะไร สิ่งที่แล้วมาก็แล้วกันไปเพราะเราไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไข ขอแต่ทำปัจจุบันให้ดีเพื่อที่อนาคตเราจะไม่ต้องมาเสียใจเมื่อมิอาจย้อนกลับมาแก้ไขปัจจุบันที่เป็นอดีตของอนาคตได้